เป็นไงล่ะพี่ภูมิใจมากกับการ์ดของเราเนี่ยปีศาจหมีสีติ้งตอง
พี่ครับ มันสู้แบบชิ้นเนี่ยการอย่างเนี้ย
สู้ได้ดูสิเนี่ยมาสู้ชนะแล้วเห็นไหม
โอ้ย
เก่งจะตายการ์ดของพี่
โอ้ ยมันสู้ไม่ได้พี่
ครับผมโอเคงั้นกลับเข้าเรื่องแล้วดีกว่าเรามาเฉลยคำตอบกันดีกว่านะครับผม
ครับ
ถามไปเมื่อก่อนดูการ์ตูนว่าสวนสยามของเราหรือว่าสยามพาร์คซิตี้เนี่ยนะครับผมมีเครื่องเล่นเปิดให้บริการตอนนี้ทั้งหมดกี่ชนิดระหว่างข้อ1 27 ชนิดและข้อ2 37 ชนิดครับ
พี่ดิวครับ
ครับผม
เดี๋ยวครั้งนี้ป้าเช็คจากอินเทอร์เน็ตมาแล้ว
เช็คมาแล้วเลยเหรอตอนนี้เลยเหรอ
ตอนนี้เลย
ครับผมงั้นให้เฉลย
เดี๋ยวป้าจะเฉลยให้ ไม่เสียแรงพี่ดิวเลยค่ะ
ดูซิ
และคำตอบที่ถูกต้องคือ แล้ว ตุ้ม ข้อหนึ่ง27 ชิ้น
นี่27 ชนิดนั่นเองครับผม
ค่ะ 27 ชิ้นมันเป็นของเล่นชิ้นเล็กๆ
ครับผมแล้วก็จะบอกว่า 27 ชิ้นนะแต่ละชิ้นก็สนุกสนุกทั้งนั้นเลยนะครับผมน้องๆถ้าเกิดอยากไปเล่นสวนสนุกสวนสยามนะครับผมเข้าไปที่นี่เลยนะครับ
ครับ ครับ
www.siamparkcity.com ไปศึกษารายละเอียดและแผนที่แล้วก็เดินทางไปสนุกกันเลยครับผม
ครับผมพี่ดิวครับ
ครับ
แต่คำถามนี้อาจจะเป็นคำถามท้ายรายการก็ได้นะครับ
<laughs> ไม่บอกดีกว่า
ใช่ครับเพราะว่าดูดีๆมีรางวัลแต่ว่ารางวัลของวันนี้
รางวัลของวันนี้คือ
คือ
gift voucher นะครับผมจากพิพิธภัณฑ์ภาพวาด3มิติที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่พัทยาของเรา
ครับอัน
Art in Paradise กี่รางวัล
5 รางวัล
รางวัลละ
3 ใบ
นี่ครับผมอย่าลืมจำคำถามมาให้ดีแล้วช่วงหน้าเจอกันในรายการ
ครับ เมืองการ์ตูน เก็บไว้ก่อนดีกว่า
ได้เลย